ภิกขุทั้งหลายเต่าตัวหนึ่งเที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งก็เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็นเช่นเดียวกันเต่าตัวนั้นได้เห็นสุนัขจิ้งจอกซึ่งเที่ยวหากินเดินเข้ามาแต่ไกลจึงหดอวัยวะทั้งหลายเข้าในกระดองของตนเสียแม้สุนัขจิ้งจอกก็ได้เห็นเต่าจึงเดินตรงเข้าไปที่เต่าคอยช่องอยู่เมื่อไรหนอเต่าจักโผล่อวัยวะออกในบรรดาอวัยวะทั้งหลายแล้วจักกัดอวัยวะส่วนนั้นกล้าเอาออกมากินเสียภิกขุทั้งหลายตลอดเวลาที่เต่าไม่โผล่อวัยวะออกมาสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ได้โอกาสต้องหลีกไปเองภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นมารผู้ใจบาปก็คอยช่องต่อพวกเธอทั้งหลายติดต่อไม่ขาดระยะอยู่เหมือนกันว่าถ้าอย่างไรเราคงได้ช่องไม่ทางตาก็ทางหูหรือทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายหรือทางใจ